สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามีเรื่องมาเล่าให้กับพี่น้องอสสอสมฟังกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องอสมที่อยู่ในพื้นที่ตำบลที่เพิ่งมีการเลือกตั้งไปเมื่อวานนี้นะครับเลือกตั้งนายกอบตและก็สอบตนะครับ พี่น้องที่เป็นอสม ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายก และลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสอบตนะครับ ท่านที่สมหวังหมอชาติก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านที่ไม่สมหวังนะครับหมอชาติก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม มีข้อคำถามนะครับพี่น้องครับที่บุรีรัมย์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ดูแลพี่น้องอสม สอบถามจังหวัดนะครับสอบถามหัวหน้าแบงค์ที่จังหวัด ถามว่า ขอปรึกษาหน่อยครับเรื่องค่าบริการอสมที่ลงสมัครนายกและสอบต เดือนพฤศจิกายนหกสี่มีแนวทางเช่นไรครับ นะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ หัวหน้าแบงก์ก็ตอบว่า ถ้าอสมมาส่งรายงานอสมหนึ่ง ก็ให้เบิกเงินได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ส่งรายงานอสมหนึ่งก็ให้ระงับการเบิกเงินครับ ชัดเจนนะครับที่บุรีรัมย์ นะครับหัวหน้าแบงก์ก็คือหัวหน้าที่ดูแลอสม ประจำอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับสำหรับจังหวัดอื่นแล้วครับเป็นยังไงบ้าง ที่บุรีรัมย์นี้ นะครับมีแนวนโยบายเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับอสมที่ ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกหรือว่าเป็นสอบตก็ตามนะครับถ้าท่านส่งรายงานอสมหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะส่งเรื่องเบิกเงินให้นะครับ แต่ถ้าไม่ส่งรายงานอสมหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะส่งเรื่องระงับการเบิกเงินนะครับพี่น้องครับแล้วทางพี่น้องอสมจังหวัดอื่นล่ะครับ ที่อีก ห้าพันสามร้อย กว่าตำบลนะครับที่มีการเลือกตั้ง นะครับพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับพี่น้องครับ ดูแลกันนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ